สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะเอามาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าบัตลาซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญลึกลับภาษาฮินดีในปี 2019 กำกับโดยสุจอยกรูช และก็เป็นหนังที่รีเมคจากภาพยนตร์ภาษาสเปน เรื่อง The Invisible Guest ในปี 2016 โดยหนังเรื่องบัตลาได้เข้าฉายวันที่ 8 มีนาคม 2562 โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ 230 ล้านรูปี หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 101 ล้านบาท สามารถทำรายได้ถึง 1,384 ล้านรูปี หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 613 ล้านบาท โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือทาปิซีปานู รับบทเป็นไนนา นักธุรกิจสาวที่ถูกใส่ร้ายว่าฆ่าคนรัก อบิตาบจานรับบทเป็นบาดานกุปตา ทนายยอดฝีมือที่ไม่เคยแพ้คดีเลยตลอด 40 ปี โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือไนนาเธอได้ถูกใส่ร้ายว่าเธอได้ฆาตกรรมคนรักไป เธอจึงจ้างทนายบาดันให้มาช่วยเธอให้พ้นผิด ซึ่งทนายบาดันจะสามารถทำให้เธอพ้นผิดได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าหากว่าใครอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆถูกลิขสิทธิ์แล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับ บอกเลยครับว่าสนุกมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับ ทนายบาดันได้เข้ามาพบกับนายนา เนื่องจากทนายจิมมี่ได้ติดต่อให้เขามาช่วยนายนาในคดีนี้ ซึ่งตอนนี้เธอได้ถูกใส่ร้ายว่าเธอเป็นคนฆ่าอาจารย์แฟนหนุ่มของเธอ บาดันเลยถามเธอถึงเรื่องข้อมูลต่างๆ ว่าเรื่องราวมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และตอนนี้ก็ได้มีพยานคนใหม่ที่จะมาเอาผิดเธอ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าพยานคนนั้นเป็นใคร และคนคนนั้นจะต้องมีหลักฐานที่ทำให้คดีนี้ต้องเปลี่ยนแน่ๆ ก่อนที่เขาจะบอกนายนาอีกว่าให้เล่าความจริงทุกอย่างให้ละเอียดเพื่อที่เขาจะได้ช่วยแก้ปัญหาอุดช่องโหว่ให้นายนาเลยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอได้แอบคบกับอาจารย์ได้ 3 เดือน ซึ่งก็ได้มีคนแอบแบล็กเมย์พวกเขาเรื่องนี้ บอกให้พวกเขานำเงินไปให้ที่โรงแรมเกลนมอร์ 100,000 ปอนด์ซึ่งระหว่างที่เธออยู่ในห้องไอคนแบล็กเมย์ก็ได้ใช้โทรศัพท์ของอาจารย์ส่งข้อความมาที่เครื่องของเธอ และบอกว่าจะบอกความจริงทุกอย่างกับทุกคนเลยทำให้ทั้งสองลนมากๆเตรียมที่จะหนีออกไป แต่ระหว่างนั้นเองก็ได้มีคนผลักเธอชนกับกระจกเป็นลมหมดสติไป ซึ่งพอเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าอาจารย์ได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บุกเข้ามาก็ได้จับกุมตัวนายนาไป ข้อหาฆาตกรรม บาดันเลยหยิบรายงานของตำรวจขึ้นมาอ่าน ซึ่งรายงานก็ได้เขียนไว้ว่ามีพยานได้ยินเสียงคนกรีดร้องอยู่ในห้อง แต่กลับไม่เห็นมีใครออกไป ประตูถูกล็อกและถูกล่ามโซ่จากด้านใน ไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้ เนื่องจากโรงแรมจะเอาด้ามเปิดหน้าต่างออกในช่วงฤดูหนาว ไม่มีการงัดแงะที่ประตูหรือหน้าต่าง ไม่มีรอยเท้า คนร้ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย นายนาเธอก็ได้ยืนยัน ว่าต้องมีคนอยู่ในห้องก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปแน่ๆ บาดันก็เลยบอกว่าพนักงานโรงแรมเขายืนยันว่ามีแค่พวกนายนาเท่านั้นที่มีกุญแจห้องพัก นายนาเลยบอกว่าเรื่องทุกอย่างถูกวางแผนเพื่อจะใส่ร้ายเธอให้เป็นคนผิด บาดันเลยถามว่าใครที่ต้องการจะใส่ร้ายเธอ แต่นายนาเธอก็ไม่รู้ และตอนนี้ทั้งสามีและลูกของเธอก็ได้ทิ้งเธอไปแล้ว ตอนนี้เธอไม่เหลือใครอีกแล้ว แต่บาดันก็ไม่เชื่อ และก็บอกว่าจากประสบการณ์การทำงาน 40 ปีของเขา เขาดูออกว่าใครโกหก และกำลังพูดความจริง ก่อนที่เขาจะเอาข่าวคนหายในหนังสือพิมพ์มาให้นายนาดู และก็ย้ำเธอว่าให้เธอบอกความจริงที่ซ่อนมาอยู่ให้หมด นายนาได้ยอมบอกว่าเมื่อ3 เดือนก่อน เธอกับอาจารย์ได้ไปเที่ยวด้วยกัน โดยทิ้งลูกและสามีไว้ที่บ้าน ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินทางไปสนามบิน อาจารย์ก็ได้ถ่ายรูปเล่นตามทาง และก็ถ่ายรูปเธอเก็บไว้ แต่จู่ๆนายนาเธอก็ได้ร้องไห้ขึ้นมา เพราะเธอรู้สึกผิดที่ต้องโกหกครอบครัว และอยากจะยุติความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน แต่ระหว่างที่กำลังคุยกัน ก็ได้มีกวางตัวหนึ่งมาขวางหน้ารถ และรถของพวกเขาก็ไปเฉี่ยวกับรถอีกคัน ซึ่งพอพวกเขาไปดูอาการคนเจ็บ ก็พบว่าคนขับได้เสียชีวิตไปแล้วนายนาที่แบบนั้นก็จะรีบโทรหาตำรวจ แต่อาจารย์ก็ห้ามไว้ไม่ให้แจ้งตำรวจ เพราะไม่งั้นชีวิตของพวกเขาได้พังแน่ ก่อนที่พวกเขาจะขึ้นไปสตาร์ทรถเพื่อหนีออกไป แต่รถก็ดันสตาร์ทไม่ติด และจังหวะนั้นเองก็ได้มีชาวบ้านขับผ่านมาพอดี อาจารย์เลยทำฟอร์มเป็นเจ้าของรถอีกคัน มาทำเป็นคุยเรื่องประกันกับนายนา บอกกับชาวบ้านว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว หลังจากที่ชาวบ้านขับรถออกไป พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ขนศพไปเก็บไว้ที่ท้ายรถ และอาจารย์ก็ได้บอกกับนายนาให้ไปจัดการเรื่องรถคันนั้นซะ เพราะเขาขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น ซึ่งนายนาก็ต้องทำใจ ยอมทำตามที่อาจารย์บอกขับรถออกไป และเอารถไปทิ้งลงหนองน้ำแต่ระหว่างนั้นเองก็ได้มีเสียงไม้ดังแกร็บขึ้นมา พอเธอหันไปมันกลับเป็นเจ้ากวางที่มายืนดูเธออยู่ หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จ เธอก็ได้โทรศัพท์หาอาจารย์เพื่อบอกจุดที่เธออยู่ ซึ่งระหว่างที่กำลังขับรถกัน อาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟัง ว่าตอนที่เขากำลังโทรตามช่าง ได้มีชาวบ้านสองคนมาช่วยเหลือพวกเขา โดยเธอมีชื่อว่าราณี และสามีของเธอมีชื่อว่านิลามาน ซึ่งนิลามานเป็นช่างซ่อมรถที่เก่งมากๆ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ช่วยกันขนรถอาจารย์ไปที่บ้าน ระหว่างทางราณีก็ได้ชวนอาจารย์คุยว่าเขาทำงานที่ไหนมาทำอะไรแถวนี้ ซึ่งอาจารย์ก็โกหก บอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านหนังสือที่นอตติงฮิลมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมน้องสาว หลังจากที่มาถึงบ้านนิลามานก็ได้ช่วยซ่อมรถให้ ส่วนราณีก็ได้เอาชามาเสิร์ฟและก็ชวนอาจารย์คุยกัน และก็พูดถึงซันนี่ลูกชายของเธอ ก่อนที่เธอจะให้เขาดูรูปภาพของลูกชาย ซึ่งคนในรูปก็คือคนคนเดียวกันกับที่เขาชนเสียชีวิต ก่อนที่ป้าราณีจะโทรศัพท์หาลูกชายทำให้เสียงเรียกเข้าดังขึ้นมา เพราะอาจารย์ได้เผลอเอาโทรศัพท์ของผู้ตายใส่ในกระเป๋ากางเกงมาด้วย ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ได้แถบอกว่าเขาเผลอนั่งทับโทรศัพท์พอดีทำให้ป้าราณีงงมากๆ เพราะปกติลูกชายของเธอไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน ซึ่งก่อนที่อาจารย์จะขอตัวกลับนิลามานก็ได้เอาไฟแช็กมาให้ เพราะเขาเห็นว่ามันตกอยู่ในรถ อาจารย์เลยบอกว่ามันเป็นของน้องสาวของเขา ก่อนที่เขาจะขับรถออกไป ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เครียดมากๆเพราะช่วงที่เกิดอุบัติเหตุข้อความได้ถูกส่งมาถ้าใครตรวจสอบโทรศัพท์ก็จะรู้ว่าเขามีโทรศัพท์เครื่องนั้นติดตัวมาด้วยก่อนที่ทั้งสองคนจะวางแผนทำลายรถของพวกเขาและทั้งสองก็แยกย้ายทางใครทางมันหลังจากนั้นวันถัดมานายนาก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่ารถของเธอถูกขโมยและโกหกกับทุกคนว่าเธอเพิ่งกลับมาจากปารีสหลังจากนั้นเธอก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติบริหารบริษัทของเธอต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้เห็นข่าวคนหายโดยป้าราณีได้ร้องไห้ขอร้องทุกคนให้ช่วยให้ข้อมูลเรื่องลูกชายของเธอตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันบาดันได้รับสายจากทีมงานเรื่องที่ตอนนี้พยานได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจแล้วพวกเขาเหลือเวลาอีกไม่มากนายนาเลยรีบโทรหาทนายเจมมี่ว่าเขาอยู่ไหนแล้วซึ่งตอนนี้ทนายเจมมี่ยังอยู่บนเครื่องบินก่อนที่ทนายเจมมี่จะฝากนายนาให้บาดันช่วยดูแลหลังจากนั้นบาดันก็บอกให้นายนาเล่าเรื่องต่อได้เลยนายนาเลยเล่าต่อว่าหลังจากนั้นระหว่างที่เธอกำลังประชุมธุรกิจอยู่ตำรวจได้เรียกเธอไปพบเพื่อคุยเรื่องซันนี่ที่ได้หายไปเพราะตำรวจได้พบหลักฐานของรถสองคนที่ได้ปะทะกันโดยรถคันนั้นเป็นของซันนี่แต่กลับไม่มีรายงานเรื่องอุบัติเหตุเลยและที่น่าแปลกใจก็คือพ่อแม่ของซันนี่ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่จุดเกิดอุบัติเหตุเดียวกันด้วยก่อนที่ตำรวจจะให้ดูรูปภาพของอาจารย์และถามนายนาว่าเธอรู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่าพอชายคนนั้นขับรถของนายนาไปทนายจิมมี่เลยบอกว่ารถของเธอถูกขโมยไปและก็ช่วยเถียงจนเขาสามารถพาเธอออกมาจากโรงพักได้หลังจากนั้นหลายวันต่อมาก็ได้มีข่าวแถลงการมาว่าซันนี่ที่ได้หายตัวไปเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วได้ขโมยเงินจากธนาคารไปจำนวน 50,000 ปอนด์และหายตัวไปซึ่งพอนายนาได้ทราบข่าวก็ได้รีบโทรศัพท์หาอาจารย์พอทั้งสองคนมาเจอกันอาจารย์ก็ได้เอาบัตรประจำตัวของซันนี่มาให้ดูว่าซันนี่เป็นพนักงานธนาคารซึ่งก็โชคดีมากๆที่แฟนของเขาก็ทำงานธนาคารเดียวกันกับซันนี่เขาเลยขโมยเงินออกมาโดยใช้ชื่อซันนี่เป็นแพะรับบาปซึ่งนายนาก็บอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมันผิดมากแต่อาจารย์ก็บอกกลับไปว่าถ้าเขาโดนจับเขาจะเอานายนาไปด้วยเพราะเขามีหลักฐานรูปภาพว่าเธอไม่ได้อยู่ปารีสในวันนั้นซึ่งมันก็ทำให้นายนาเครียดมากๆหลังจากเวลาผ่านไปบริษัทของนายนาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากจนเธอได้รับรางวัลนักธุรกิจแห่งปีกันเลยทีเดียวแต่ความรู้สึกดีก็ได้หายไปเพราะป้าราณีได้เข้ามาหาเธอและสอบถามเรื่องของลูกชายซึ่งนายนาก็ทำเป็นเฉยๆทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ป้าราณีก็ไม่เชื่อเพราะเธอสังเกตมาตลอดและก็พยายามเล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ซันนี่ชอบใช้โทรศัพท์มากๆมันไม่มีทางที่เขาจะออกจากบ้านไปโดยไม่มีโทรศัพท์และอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในรถเขาไม่ได้เป็นคนขับรถเองเพราะตอนที่เขาจะขับรถเขาได้ปรับเบาะรถยนต์ก่อนจะขับออกไปซึ่งระหว่างที่พูดเธอก็ได้ขอยืมไฟแช็กจากนายนาซึ่งพอนายนาหยิบไฟแช็กขึ้นมาป้าราณีก็รู้ได้ทันทีว่าไฟแช็กอันนี้เป็นอันเดียวกันกับไฟแช็กที่นีลมานหาเจอในรถและหลังจากที่เขาได้ทราบข่าวว่าซันนี่ลูกชายของเธอได้ขโมยเงินจากธนาคารไปพวกเธอก็ไม่เชื่อเพราะมันต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆซึ่งนีลามานก็ได้ตรอมใจล้มป่วยหนักแต่ป้าราณีเธอก็ไม่ยอมแพ้ได้ตามสืบเรื่องของอาจารย์ว่าเขาไปเปิดร้านหนังสือที่ไหนแต่ไปกี่ที่กี่ที่ก็ไม่เจอเขาเลยและเธอก็ได้ตามสืบเรื่องของนายนาจนได้รู้ว่าเธอได้ทิ้งสามีและลูกไปอยู่กับชายอื่นก่อนที่เธอจะขู่ว่าตอนนี้เธอได้เสียลูกชายไปส่วนสามีก็เข้าโรงพยาบาลตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้วเธอจะต้องหาความจริงให้ได้ว่าลูกชายของเธออยู่ที่ไหนหลังจากนั้นนายนาก็ได้บอกจิมมี่เรื่องนี้และใช้อำนาจของเธอสั่งให้ทางตำรวจคอยจับตาดูราณีทุกฝีก้าวหลังจากที่บาดานได้ฟังเรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็ได้วิเคราะห์ว่าเรื่องฆาตกรรมอาจารย์มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการตายของซันนี่ด้วยแน่ๆแต่นายนาก็แย้งบอกว่า ยังเหลือผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน นั่นก็คือชาวบ้านที่ขับรถมาตอนแรก แต่บาดันก็บอกว่ามันเหลวไหลที่ศาลจะรับฟัง เพราะมันไม่มีมูลอะไรเลยนายนาเลยเล่าให้ฟังต่อว่าคนแบล็กเมย์ได้ส่งรูปภาพหนองน้ำและข้อความเสียงมาขู่ว่าเขารู้ว่านายนาทำอะไรไว้ และเขาต้องการเงินค่าปิดปาก 100,000 ปอนด์ให้มาเจอที่สถานีรถไฟ หลังจากนั้นนายนากับอาจารย์ก็ได้รีบมุ่งหน้าไปที่จุดนัดพบทันที ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน บาดันก็ถามว่าเขาจะเชื่อได้ยังไง ว่าชาวบ้านคนนั้นเป็นคนรู้เรื่องที่เธอทิ้งรถจมน้ำไปนายนาเลยบอกว่าตอนนั้นตอนที่เธอกำลังดันรถเธอได้ยินเสียงไม้ดังแกรบที่จริงอาจจะเป็นชาวบ้านคนนั้นไม่ใช่กวางแน่ๆซึ่งบาดานเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่เขาสงสัยว่าทำไมคนที่มีแรงจูงใจอยากได้เงินจู่ๆถึงได้โขกหัวเธอและฆ่าอาจารย์โดยที่ไม่เอาเงินไปสักบาทด้วยนายนาก็เลยถามว่าบาดานคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ บาดานเลยขอถามคำถามนายนากลับไป 3 ข้อว่าข้อที่ 1 เธอจะอธิบายข้อความที่เธอได้รับทางโทรศัพท์ของเธอได้อย่างไร ข้อ 2 คนที่แบล็กเมย์ต้องการเงินทำไมเขาถึงไม่เอาเงินไปด้วย ข้อที่ 3 เขาเข้าออกห้องที่ถูกล็อกไว้ได้อย่างไร ซึ่งนายนาก็ไม่สามารถตอบคำถามพวกนี้ได้ บาดันเลยบอกว่าเธอจะถูกศาลสั่งลงโทษแน่นอนที่ไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ ก่อนที่เขาจะบอกทฤษฎีของเขาให้เธอฟังว่าเขาสงสัยในตัวราณี เพราะเธอได้สูญเสียลูกชายไป เลยต้องการที่จะแก้แค้นให้ลูกชาย อยากให้นายนายอมรับผิดจนต้องใส่ร้ายเธอ เพราะหลังจากที่นายนาไปรอคนแบล็กเมย์ที่สถานีรถไฟ ราณีก็ได้ติดต่อมาที่ตู้โทรศัพท์ เพื่อบอกให้พวกนายนาไปรอที่โรงแรมเกลนมอร์ห้อง 303 และสั่งให้อาจารย์ทิ้งโทรศัพท์ของเขาลงถังขยะ ซึ่งเธอก็ได้ไปเก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ ซึ่งนายนาก็ถามกลับไปว่าราณีรู้เรื่องเกี่ยวกับหนองน้ำได้ยังไง บาดาเลยบอกเหตุผลว่าแถวๆนั้นมีแต่หนองน้ำใครๆก็ต้องเดาออกว่าเธอจะต้องทิ้งรถลงน้ำแน่นอน ราณีเลยสุ่มส่งรูปหนองน้ำให้เธอ เพื่อให้เธอตื่นตระหนกไปเอง ก่อนที่เขาจะอธิบายต่อว่าหลังจากที่ราณีได้โทรศัพท์ของอาจารย์แล้ว เธอก็คงสะกดรอยตามพวกเขา และก็ไปรออยู่ที่ห้อง 303 ก่อนหน้าแล้ว ก่อนที่บาดานจะให้นายนาดูรูปภาพตอนที่เธอถูกจับว่าในรูปนั้นมีนิลมานอยู่ ซึ่งนิลมานเป็นพนักงานของโรงแรมนี้ เขาเลยสามารถเปิดห้องให้ราณีเข้าไปแอบได้ ซึ่งพอพวกนายนามาถึง ราณีก็ได้ใช้โทรศัพท์ของอาจารย์ส่งข้อความมาหานายนา และก็เริ่มจัดการโขกหัวนายนาและฆ่าอาจารย์ ก่อนที่เธอจะปีนออกนอกหน้าต่างไปห้องพนักงานข้างๆแทน ซึ่งพอนิลมานพาตำรวจมา ระหว่างที่ตำรวจกำลังจับตัวนายนา นิลมานก็ใช้จังหวะนั้นเอาที่เปิดหน้าต่างออก ซึ่งระหว่างที่เรื่องกำลังเข้มข้น บาดันก็ได้มีสายเข้ามา บอกว่าภรรยาคนใหม่ที่มาก็คือภรรยาของอาจารย์ ซึ่งมันก็ทำให้นายนาลนมากๆ บาดันเลยช่วยคิดแผนว่าถ้าพวกเขาหาศพของซันนี่เจอ เรื่องการตายของซันนี่มันก็จะเชื่อมโยงกับการตายของอาจารย์ เขาจะแกล้งให้ทำเป็นเหมือนกับว่านายนาไม่รู้เรื่องซันนี่มาก่อน ซึ่งพอราณีรู้ว่าซันนี่ตายเพราะอาจารย์ เธอเลยมาแก้แค้นฆ่าอาจารย์ตาย และทิ้งนายนาไว้ ซึ่งมันจะทำให้นายนาพ้นผิดได้ หลังจากที่ได้ฟังอย่างนั้นนายนาก็ชมบาดันที่เขาสามารถคิดวิเคราะห์เรื่องทุกอย่างได้อย่างเฉียบแหลม ก่อนที่เธอจะเฉลยว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าคนร้ายก็คือราณี เพราะเธอเห็นราณีและนิลมาน แต่ที่เธอแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องก็เพื่อจะทดสอบบาดันดู ว่าเธอไม่คิดผิดที่จ้างเขามา และตอนนี้เธอคิดว่าเธอไว้ใจเขาได้แล้วก่อนที่เธอจะกาจุดที่ทิ้งศพไว้ให้และบอกความจริงทุกอย่างว่าตอนนั้นซันนี่ยังไม่ตายแต่มันสายเกินไปแล้วที่จะช่วยเพราะเธอตัดสินใจที่จะปล่อยเขาจมน้ำบาดาเลยถึงกับฉุนเลยเพราะถ้าเจ้าหน้าที่ได้ชันสูตรศพแล้วก็จะรู้ได้ทันทีว่าซันนี่ไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่ตายเพราะจมน้ำอย่างนี้ก็เท่ากับว่านายนาเป็นฆาตกรแต่นายนาก็ปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าเพราะพวกเธอจะพิสูจน์ว่าอาจารย์เป็นคนฆ่าซันนี่แทนพอบาดันลองคิดทบทวนดูเขาก็สามารถตีความออกมาได้แล้วว่าถ้าเรื่องทุกอย่างที่นายนาพูดมันกลับสลับกันหมดเลยล่ะเพราะจริงๆแล้วตอนเกิดเรื่องอาจารย์นี่แหละที่ต้องการบอกความจริงกับตำรวจแต่ถูกนายนาห้ามไว้และเอาศพไปทิ้งในน้ำหลังจากเรื่องราวผ่านไปชีวิตของนายนาก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ชีวิตของอาจารย์กลับแย่ลงเขากลายเป็นคนนอนไม่หลับเครียดกังวลอยู่ตลอดเวลาจนเขาตัดสินใจโทรไปเล่าเรื่องนี้ให้ราณีฟังและนัดให้นายนามาเจอกับเขาที่โรงแรมเพื่อที่จะเอาเงินให้ครอบครัวซันนี่และบอกความจริงทุกอย่างกับตำรวจแต่นายนาก็ไม่เอาด้วยและลงมือฆ่าอาจารย์ทิ้งซึ่งพอมีคนมาเคาะประตูหน้าห้องนายนาเลยแก้ปัญหาด้วยการเอาหัวโขกกับกระจกและแกล้งสลบไปหลังจากอธิบายเสร็จนายนาเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับและถามบาดันกลับไปว่าตามทฤษฎีแล้วอาจารย์ได้โทรไปเล่าความจริงทุกอย่างให้ราณีฟังและทำไมเธอถึงไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับตำรวจบาดันเลยบอกว่าราณีเธอรู้อยู่แล้วว่าขืนบอกไปยังไงนายนาก็ไม่รับผิดไม่บอกว่าศพอยู่ไหนและจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดจนขนาดแต่งเรื่องว่าราณีเป็นคนฆ่าอาจารย์เลยก่อนที่บาดันจะเรียกให้นายนามายืนมองที่หน้าต่างก็พบว่าราณีเธอแอบมองอยู่ที่ตึกข้างๆเพราะเธออยากล้างแค้นให้ลูกชายด้วยตัวเธอเองเธอเลยจับตามองนายนาตามเธอไปทุกที่ลงทุนเช่าห้องที่ตึกข้างๆเพื่อสอดส่องดูเธอและก็ได้รู้ว่านายนาจะจ้างบาดันมาเป็นทนายให้นายนาเลยบอกว่างั้นถ้าบาดันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับซันนี่แล้วทำไมถึงยังถามเธออีกบาดันเลยตอบกลับไปว่าเขารู้ความจริงแต่เขาก็อยากรู้เรื่องโกหกด้วยเช่นกันแต่นายนาเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ได้โกหกและก็หยิบรูปภาพที่มีนิลมานอยู่ในโรงแรมตอนที่เธอถูกจับให้ดูเพื่อยืนยันว่าเธอพูดความจริงบาดันเลยบอกว่าให้เธอดูรูปภาพดีๆเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่รูปตัดต่อนิลมานไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาตัดต่อเพื่อที่จะจับผิดเธอเท่านั้นซึ่งระหว่างที่คุยกันจิมมี่ก็ได้ส่งข้อความเสียงมาในโทรศัพท์ห้องบอกว่าเธอปิดโทรศัพท์ตอนนี้เขามีข่าวดีจะมาบอกบาดันเลยบอกให้นายนาโทรหาจิมมี่กลับส่วนเขาขอตัวไปสูดอากาศข้างนอกสักพักซึ่งระหว่างที่นายนากำลังคุยโทรศัพท์กับจิมมี่อยู่เธอก็ได้หยิบปากกาของบาดันขึ้นมาแต่กลับมีเสียงรบกวนเข้ามาและก็มีเสียงกริ่งดังอยู่หน้าห้องพอเธอไปเปิดก็ได้เป็นคุณบาดันตัวจริงที่เพิ่งมาถึงมันเลยทำให้นายนาช็อกมากๆรีบไปหยิบปากกามาดูก็พบว่ามันมีที่ดักฟังอยู่ส่วนบาดันเขาก็ได้ไปหาราณีเอาแผนที่ที่การจุดทิ้งศพให้เธอก่อนที่พวกเขาจะมาอยู่ที่หน้าต่างและบาดันก็ฉีกหน้ากากออกมาซึ่งจริงๆแล้วคนคนนั้นก็คือนิลมานที่ปลอมตัวเป็นบาดานนั่นเองซึ่งตอนนี้พวกเขามีหลักฐานแล้วว่านายนาเธอฆ่าทั้งซันนี่และอาจันก่อนที่ราณีจะโทรศัพท์หาตำรวจและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.8 คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 60% ส่วนฝั่งคนดูได้ไป 95% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 8 คะแนนครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกมากๆ พลิกไปพลิกมาแทบตีลังกากันเลย โดยปกติเนี่ยผมไม่ค่อยชอบดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนสักเท่าไหร่นะ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ทำให้ผมไม่สามารถละสายตาได้เลย เลยอยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าให้ลองไปหาดูกันได้ ดูได้ที่ Netflix รับรองว่าจะเข้มข้นขึ้นแน่นอน โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ